เรื่อง สัญญาเกิดก่อนญาณ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สัญญาเกิดก่อน ญาณเกิดทีหลัง หรือว่าญาณเกิดก่อน สัญญาเกิดทีหลัง หรือว่าสัญญาและญาณเกิดไม่ก่อนไม่หลังกัน โปฏฐปาทะ สัญญาแลเกิดก่อน ญาณเกิดทีหลัง เพราะมีการเกิดแห่งสัญญา จึงมีการเกิดแห่งญาณ ดังที่เขานั้นรู้สึกได้อย่างนี้ว่า เพราะสัญญานี้เป็นปัจจัย ญาณจึงเกิดขึ้นแก่เรา ดังนี้ โปฏฐปาทะ เธอพึงทราบข้อความนี้โดยนัยนี้ว่า สัญญาเกิดก่อน ญาณเกิดทีหลัง อย่างไร เพราะมีการเกิดขึ้นแห่งสัญญา จึงมีการเกิดขึ้นแห่งญาณ อย่างนั้น ดังนี้